แขกลาบเป็ดกิน
วันนี้
ซื้อ
เดี๋ยวนี้เขาสั่ง5 กิโลแล้วมาหอย
นี่กำลังคั่นอยู่
หอย หอย
นะ ว่าใช่ไหมล่ะ
แกต้องมาลงน้ำ
เอาเลียด เอาเลียดเส้นหมอไหม
เอาใส่
ใช่ นี่กำลังเฮ็ดลาบเป็ด
กำลัง
หันหน้าไป
ว่า เอา
มาจ้า
กินน้ำเปล่าแล้วจะเลยเนาะ
น้ำเปล่า
เดี๋ยวผมซ่ามีซ่าบ่ ซ่าตรงไหนอยู่ เอื้อนสิ
เออใช่คลิปไปแล้วนี่วัดซ่าพ่อมเลย
มันบ่มีซ่าเอาใบมอนใส่
ว่า
เอื้อนสิลงแขกบ้านเขา
ไปกำเดียวนึง
ใบมอนตามมึงสิเป็นจังได
เพราะว่าตอนแรก
เออ
บ่ตอนแรก
ชีวิตอีสานสิเป็นจังได
ตอนแรกไม่ได้ไปใส่เบ็ด เด้อ
นี่ จะมาว่าออก
ตามใจนั่น
ไทยทำอยู่เหรอบ่แม่นแม่ห้วย
คนไทย ได้อยู่
หัวล้านเก่งแท้เอาหัวล้านมา ขั้นอันนี้จักหน้อยแล้วแหละ
การเอาเลยเอาเลย
ไปแน่ คุณสร้าง
บ่มืออื่นสิมีการไทยทำใส่เบ็ด
พ่อดอก
ใส่ไหนบ่เนี่ยใส่ไป
ไปจะได้ไป
หา
หาอยู่
ทหารใส่ไปเอาถามใส่ไป
นะ
พี่น้องนี่ขั้นน้ำออกแล้วสิลงไปต้มบัดนี้
มันไหน มันบ่คือไอ้นั่นไหมมันคือหูเลยไหม
ไม่
เอาน้ำมาใส่อีกไหม
เดี๋ยวไปต้มป้าบป้าบป้าบ นี่น้ำนี่เดี๋ยวออก
ฮะ ขออนุญาตเปิดหม้อต้มไหม เปิดหม้อต้มไหม เอาเดี๋ยวใส่ให้
เอาเนี่ยใส่ก่อน
ใส่ เอาใบขามใส่
เดี๋ยวใส่ก็ได้
สิเอาเนื้อใส่เนื้อ
ตอนนี้นะ
เออเอามาใส่มาใส่
ปั่น
โอ้ว่าท่านใส่ก้นไหม
บ่
เออเอามาใส่มาใส่
ลาบ
ลาบเป็ดของนี่น้อยเจ้าตลาดที่ท่า
นับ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 จักก่อนเดี๋ยว
นับ
หนึ่ง
เนี่ยพวกนับแล้วมันเริ่ม
สอง
อย่าให้เขาเป็นเอื้อนอยู่
หกเอาหก หกก้อนหกก้อนเอาใส่
เราเบิ้ลแล้วแปลว่าเราขายหอยไม่จะขวด
เราขาวไว้ก่อน
ขาย
ขายบักหอย
หอยขายแก่ป้าหอยเนาะ
ขายมันมือเราหอยไหม
ถ้าเศร้า
เขาเฮ็ดอัน
ถ้าเศร้าจะแรงกับมาแล้วเดี๋ยวบอกไว้นะ
มือ นะพง
บอกไว้จูบอ่ะ
เนี่ยเขาบ่ได้มือยาก
ไปของบาทวะ
เอาไปเอาข้าวไปลุง
ไปฟังแก่สอบมากไหม เขาได้
เจ้ามาถามข่อย
เนี่ยบอกไว้จูบมันพง
วันนี้มันได้เปียงมันบ่ได้เปียงแรงงานเด้อล่ะ ไปเอามาก่อนไป
ยกขึ้นยกขึ้นเลยข่อยก็มักเล่นน้ำนี่
เออ เออก็มาดูเดี๋ยวไปเอามาก่อนเอาน้ำมาก่อน
น้ำเดี๋ยวมันข้างล่างจัง
นี่ ตาน่ะทางเฮียน
น้อยอ่ะ
เขาเลี้ยงคลิปนี่นะ
พ่อครับพี่เว้ย
จะปล่อยเด้อมันสิถูกไปลูกมึงเด้
เอาเงินไปซื้อเหล้าได้ ไม่ใช่ เงินมาเจ้าไปซื้อ บ้านเขา
พ่อ20 บาท
นี่แหละบอกว่า เฮ้ย10 บาท
ไม่หรอก
เป็นหยังล่ะว่า เดี๋ยว เรามึง มันบ่พอเอามาอีก เอามาอีก 10 บาท
10 บาท 10 บาท
ขวดน้อยจะพอหรือ
เอาบ่พอ ออกไปอีกว่า
เขาก็ออกให้อีกตัว 60 บาท
อันนี้
คันเลียด ไว้ถ้าใส่อิหยังก็ อ่ำเป็ด
ปกติปล่อยบัวลอยดิ
พี่น้อง
กินหัวเป็ดบัดนี้
หัวเป็ด
เอ้ย ทาบี มาเบิ่งได้ไหมล่ะ
หัวเป็ด หัวเป็ดทาบี
กินดอกก็คือกินดอก
หัวเป็ดทาบีเด้อพี่น้อง เอากินบัดนี้
เอามัน
พอบ่ ไปรับ เอาเบิ่งอยู่ ไปเที่ยวไปท้องเลย ว่าไม่ เดี๋ยวมึงเรียนกินมา
ทำไมเลย